ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องพ่อลูกเล่นกินเที่ยวนะครับ วันนี้ผมนะครับจะพานะครับท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับ สวนมะละกอฮอลแลนด์ของผมนะครับ ที่ว่าได้ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้น้องมะละกอฮอลแลนด์นะครับ มีอายุได้ประมาณหกเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องมะละกอฮอลแลนด์หกเดือนแล้วครับ ตอนนี้น้องเริ่มติด ดอกแล้วครับ เริ่มติดดอกออกลูกแล้วนะครับ นี่นะครับอ่าเป็นต้นสมบูรณ์เพศนะครับ หรือว่าต้นกระเทยนะครับ นี่นะครับน้องเริ่มเอ่อออกลูกแล้วนะครับ นี่นะครับลูกของน้องมะละกอนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับตอนนี้น้องมะละกอทุกต้นนะครับ เริ่มทยอยเอ่อ ออกดอกนะครับ เริ่มติดดอกนะครับ ออกลูกแล้วนะครับ นี่นะครับมะละกอของผมนะครับ อ่านี่ครับต้นนี้นะครับ ติดลูกแล้วนะครับ เป็นรูปลูกคอเรกนะครับลูกไม่เยอะเนาะไม่เยอะทีนะครับผม นี่ครับ นี่ ต้นมะละกอนะครับ น้องอายุประมาณหกเดือนแล้วนะครับ ผม น้องมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ นี่นะครับลูก ลูก ลูกคอเรกนะครับ พอดีน้อง ติดแรงด้วยนะครับ น้องติดแรงนะครับ แล้วก็ มะละกอติดแรงนะครับ แล้วก็ ฝน ไม่ได้ตกนะครับมะละกอการเจริญเติบโตก็ชักไประยะหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้ฝนตกให้นะครับ น้อง ก็เริ่มสมบูรณ์นะครับต้นต้นก็เริ่มสมบูรณ์นะครับ เริ่มติดดอก เอ่อติดดอกเอ่อออกผลเลยนะครับ ตอนนี้นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ในสวนนะครับผม นี่ครับต้นนี้นะครับต่ำมากเลยนะครับ นี่ครับขนาดเอ่อต้นขนาดเอวผมนะครับต้นต่ำมากนะครับ แต่ว่าติดลูกแล้วนะครับ ผมนี่ครับผมอ่าต่ำมากๆนะครับมะละกอฮอลแลนด์นะครับผม นี่ครับบรรยากาศในสวนนะครับ มะละกอฮอลแลนด์นะครับสองร้อยกว่าต้นนะครับ เกือบสามร้อยต้นนะครับ นี่ครับ เราปลูกแบบเอ่อ ธรรมชาตินะครับไม่ได้ เอ่อมีระบบน้ำนะครับอ่าน้องก็เลยโตช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าระบบน้ำนะครับน้ำมันไม่ถึงนะครับ เราปลูกแบบธรรมชาตินะครับให้เอ่อ <coughs> ให้เอ่อน้ำโดยฝนนะครับ ถ้าฝนตกนะครับมะละกอก็จะสดชื่นนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมะละกอก็จะช้าไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับจะพาชมสวนนะครับสวนมะละกอนะครับผม นี่ครับเริ่มติด ติดลูกเกือบทุกต้นแล้วครับ นี่ครับ เอ่อแบบนี้ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์นะครับ นี่ครับอ่า ติดลูกเกือบทุกต้นเลยนะครับ ติดดอก ตอนนี้มะละกอติดดอกทุกต้นเลยนะครับ ก็เริ่มทยอยอ่าติดลูกนะครับ เปลี่ยนจากดอกก็มาเป็นลูกนะครับ นี่นะครับนี่ครับมะละกอจะออกดอกก่อนนะครับ นี่นี่จะเป็นดอกก่อนนะครับนี่ดอกมะละกอนะครับ เป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือว่าดอกกระเทยนะครับ นี่นี่จะเป็นลูกมะละกอลูกเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็จะขยายมาเป็นลูกใหญ่นี้นะครับ ผมอ่า นี่ครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับผม นี่ครับชมบรรยากาศในสวนนะครับ สวนมะละกอนะครับผม นี่ครับน้องติดติดดอกเกือบทุกต้นเลยครับ นี่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ช่องพ่อลูกเล่นกินเที่ยวให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมะละกอนะครับติดเอ่อ ลูกทุกต้นแล้วผมจะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ